สวัสดีครับ ผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็เราก็เอากิ่งพันธุ์จากที่สวนลงมานะครับ ที่เมื่อเช้า ผมไปถ่ายคลิปมานะครับ อันนี้เราก็มาถึงนะครับ เอามาถึงโรงเพาะชำนะครับ เราก็จะเอามาแช่น้ำก่อนนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณแช่สักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วเราก็ยกออกนะครับ ถ้าใบ ให้เราสังเกตที่ใบนะครับ ว่าใบเขาเหี่ยวหรือเปล่านี่นะครับ อันนี้คืออาการใบเหี่ยวนะครับ ถ้าใบเขาเหี่ยวแบบนี้เราแช่แล้วก็ให้ใบเขาฟื้นสวยจนเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะเอาไปลงแกลบดำนะครับ ไม่งั้นเขาตายตั้งแต่อยู่ในถุงดำนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เช้านี้ได้มาเท่าไหร่
ประมาณ 400 ครับ
400 โอ้โหนะครับ เช้านี้ก็ได้มา 400 ต้นนะครับ สุดยอดครับ เย็นนี้เลี้ยงเบียร์อีกแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้เราก็ทำการเอาลงต้นแล้วก็ มัดเชือกมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแช่ไว้สัก 10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วเราก็นำออกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่น้ำยาเร่งรากไปอยู่ประมาณ 2 ฝานะครับ 2 ฝาต่อน้ำหนึ่งถังนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ